ไลฟ์ได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่สมศรีค่ะไลฟ์ต่อได้แล้วค่ะมาคุยกันนะคะแต่ต่อคุยแบบนิ่มนวลหน่อยอ่อนหวานหน่อยนะคะขอบคุณต่อที่ให้เรากลับมาไลฟ์ได้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ เป็นวันหยุดของเราแต่ว่า เรามา เป็นเจ้าภาพงานศพให้กับคุณแม่ประยงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เป็นเจ้าภาพค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาดูกันค่ะตอนนี้ไลฟ์ได้แล้ว ขอบคุณคุณอามิลอค่ะ วันนี้ใครที่มา วันนี้เป็นงานคุณย่าค่ะใช่ค่ะ วันนี้เป็นเจ้าภาพค่ะ วันหยุดเท่ากับไม่หยุด สวัสดีทั้ง600คนนะคะขอบคุณการต้อนรับกลับมาของต่อแม่นะคะ มนัสดา สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลำจวนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เมื่อคืน ฝากซองกันมาชาวโคราชด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็ร่วมกันใส่ซองพระกันวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณแวววิภาตามมาช่องนี้แล้วช่องนี้ไลฟ์ได้แล้วค่ะ พวกเราชาวไทย ขอบคุณมากค่ะคุณสมศรี สวัสดีค่ะ ก็วันนี้หยุด3วันนะคะแต่ว่าน้องนุ่นไปร้องเพลงก็ติดตามเชียร์กันว่าน้องนุ่นไปร้องที่ไหน ไปยังไงพ่อแม่ไม่รู้จักเลยค่ะ สวัสดีคุณรัต อะไรเนี่ยเดี๋ยว สวัสดีคุณรัติมาค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณเปิ้ลค่ะ สวัสดีคุณเจนนี่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แม่ลองดูว่าไลฟ์ได้หรือยังสรุปได้จริงแหละยังเพิ่งไม่รู้ตัวเลยเนี่ยว่าไลฟ์ได้เพิ่งจะรู้เลยว่าไลฟ์ได้ เสียงแห้งมากค่ะพี่น้องไปภูเก็ตถูกต้องค่ะ <coughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไอมาก เสียงแห้งไงเล่นลิเกไม่เสียงไม่แห้งเลย หนูไปด้วยค่ะ ผู้จัดการไปด้วยหลายคนไปกันทั้งหมด ซันคู่หนึ่งน้ำเชนนุนุ่น อีฟฝ้าย <coughs> ได้อยู่ค่ะ โอ้ไม่สระผมไม่ได้เลยค่ะรังแคเยอะมากอย่างเยอะค่ะ สวัสดีทั้ง800คนด้วยนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ I love you ทั้งวันเลยค่ะ <coughs> ขอบคุณมากค่ะ ก็เจอกันอีกทีก็วันที่1งานพ่อน้องนุ่นนะคะ มิดิเค ฝุ่นเยอะใช่ ได้เป็นเพราะฝุ่นนี่แหละค่ะ แล้วบางวันตื่นเช้ามาแล้วแสบตาอีกต่างหาก <coughs> ไลฟ์ได้แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ ไอมาก